ตัดโฆษณาครั้งที่สี่ เบอร์ห้านะครับ ศูนย์จุดห้า นะคะ นี่แบบ ผมต้องใช้เขาว้าย ล้างรถอีกเลย ยังเลย นี่นี่นี่คนรถสี่ผมกระโดดออก ไปแล้วนะกัน ดูมัน ดูดูดู นี่ไม่ดู หลบรถเลย โอ้ ตกแล้วทุกคน แค่ โอเค รถมานะครับฝนตกแล้วด้วย
นี่
แม่ดิ คน
คุณทำอะไรอ่ะ
โอ้แบบ ฝนตกแบบ
คุณไม่ไหวหรอก
เริ่มปล่อยแล้วทุกคน รถมา ไม่ได้ทำแบบ ไม่อยากแล้ว เอาเอา เอาผมเป็นอะไรไม่รู้ทุกคนดูดูก็ไปเร็ว เร็วโอเคทุกคน อาจจะได้แค่นิดนึงเองทุกคน เพราะฝนตกแล้วตอนนี้ ตัดเยอะนะครับเอาไปลงโซเชียลหรือ TikTok พร้อมมา คือ TikTok ยูทูบคอมเมนต์ไม่ได้ละ แล้วผมจะเอาคลิปนี้ไปลงครั้งคนแรกด้วย จะได้เบื่อ ใช่อันที่ผมถ่ายรอบแรก ที่ผมเอาลงรอบแรกอ่ะ อือ เอา พ่อผมมา ตกแล้วทุกคนอ่าหน้าจอเริ่มเปียกแล้วทุกคนตายแล้วตายแล้ว มันจะเข้า
ว่า
อ่าว้าว
ไฟ
ทุกคน
ใจ
ขึ้นเนิน ติดไหม
ที่ผมตกใจบอกว่าอะไรไหม
ฮะ
คือนกเปิดไฟอ่ะ
โอเคเกือบชน ที่ผมบอกนะครับหมาบ้านเพื่อนบ้านผมนะครับก็อยู่ ข้างๆกันเลย ดูทุกคนรถกันนั้นนะ เขาหกเจ็ด ชนอีกแล้ว โอ้ my เอ๊ะ มันเรียกว่า surfboard กลางฟ้า เอาละครับเอาละครับเอาละครับโอ้โหอุ้ยฝนตอนนี้ฝนตกอะไม่มีใครเข้ามา
อย่าชน
ผมช่วยนะครับคนแล้วนะครับน้องผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และดูดูตอนต่อไปด้วยนะครับ